สวัสดีทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นกันนะจ๊ะ โอเค แจ้งนิดนึงนะ วันที่เก้าแล้วก็ที่สิบเสาร์อาทิตย์มีคิวว่างอยู่ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถจองคิวได้เลย แอด ไอ ดี ไลน์มาที่พี่น้ำปั่นนะคะ ALISA ขีดกลาง เอส เก้าสอง หรือ สำหรับน้ำหอมก็ยังมีอยู่นะคะ ออเดอร์กันมาได้นะคะ น้ำหอมสี่กลิ่นสี่ควีน เอ่อ ซื้ออะไรนะ ทุกหนึ่งขวดก็จะ จุ่มเครื่องสำอางฟรีหนึ่งชิ้นนะคะ ก็จุ่มกันว่าจะได้อะไรกันไปบ้าง ก็ไปลุ้นกันอะไรแบบนี้ ก็ฝากด้วยนะจ๊ะ แล้วยังไงต่อดี อ๋อ อันนี้ อันนี้ ไอ ดี ไลน์นี้นะคะ ALISA ขีดกลาง เอส เก้าสอง อันนี้นะ มา ไป นอนนะ <laughs> เนี่ย ก็ง่วงนอนอ่ะ อันนั้นดูดิ มาดูสิว่าชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ The Justice Ten of Wands ค่ะ สิบไม้เท้า เอ่อ The Moon The Hermit King of Pentacles ราชาถือเหรียญ โอเค สำหรับชาวธาตุลมนะคะ คนที่คุณคุยนึกถึงอยู่อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ธาตุดินมังกรพฤษภกัน ราศีตุลด้วยก็ได้นะคะ อืม ให้สามว่าธาตุลมนี่คุณดู ดูหง่อมๆเนาะ <laughs> มัน คือคุณเป็นคนที่แบบว่า อาจจะเก็บตัวในช่วงที่ผ่านมา แต่มันเป็นการเก็บตัวที่แค่เก็บความรู้สึก ไม่ได้เปิดเผยอารมณ์ให้ใครรับรู้ เหมือนอยู่นิ่งๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองและความรู้สึกของคุณมากกว่า เพราะว่าบางทีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ คุณเจอแต่กับอะไรที่แบบ ค่อนข้างจะ มองภาพไม่ค่อยออก หรือมัน มันดูไม่ค่อยเคลียร์กับความรู้สึก หรือสิ่งที่ได้รับในความยุติธรรมเนี่ย คุณยังไม่ได้ขนาดนั้น และมันยากเหลือเกินที่จะได้รับความยุติธรรมจากคนคนนั้น มัน มันก็เลยเหมือนเป็นฟีลมาว่าเราก็เลยไม่อยากจะ แสดงความรู้สึก แสดงการ action อะไรมากมาย และเป็นช่วงที่เราคิดสับสนอะไรกับตรงนี้อยู่ว่า ต้องพยายามขนาดไหนหรอ เราถึงจะได้ความยุติธรรมอะไรกับกับคนคนนี้นะ ทำไมเขาถึงยัง ยังนิ่งๆกับเรา หรือว่ามัน มันเหมือนเรารู้สึกว่าเราพยายามอยู่เพียงฝ่ายเดียว หรืออะไรอย่างเงี้ย มัน มันทำให้คุณค่อนข้างที่ผ่านมาเนี่ย มัน มันดูอ้อแอ้บางอย่าง The Moon มาแสดงว่าเราไม่ได้มั่นใจ ในความรู้สึกอยู่แล้ว แล้วยิ่งอารมณ์ก็เหมือนเมนมาผสมอีก มันก็เลยแบบ ที่ผ่านมามันก็ดูยากเหลือเกินที่แบบพยายามเพื่อให้ได้ความยุติธรรมกับ กับใครสักคนหนึ่งที่เราแบบ รู้สึกแต่ว่ามัน มันเหมือนเรามาคิดเรื่องเนี้ย อืม ว่าต้องพยายามขนาดไหนวะ หรือแบบว่าพยายามมาเยอะแล้วนะ ยังไม่ได้อีกเหรอ อะ อะไรแบบเนี้ย <laughs> ดูดิ อืม คนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงนะคะ อ่า ช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นไง เอ่อ Page of Wands เด็กถือไม้เท้า The Hierophant Nine of Cups เก้าถ้วยค่ะ เอ่อ The Tower The Judgment อืม สำหรับคนที่ชาวธาตุลมนึกถึงอะนะคะ สถานการณ์ของเขาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะเป็นอารมณ์ของคนที่ สนุกสนานกุ้มกิ่มหรือยึดตัวเองเป็นที่ตั้งอะค่ะ และไอ้ความกุ้มกิ่มอะไรของเขาเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง หรือว่าพฤติกรรมของตัวเขาเองอะค่ะ มันไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยคงที่ มันทำให้การที่ จะมีความสัมพันธ์อะไรกันที่มากกว่านี้ชัดเจนกว่านี้เป็นเรื่องที่ยากเหลือเกิน เพราะมัน control ยาก เพราะมันเกิดจากความต้องการหรือว่าพฤติกรรมถุย <laughs> เกิดจากพฤติกรรมของตัวเขาเองที่แบบว่าสนุกสนานปาจิงโกะอะไรบางอย่าง คือจากรู้สึกว่าบางทีคนคนนี้นะคะเขาอาจจะมีความคิดในการที่แบบอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นกับความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าก่อนที่มันจะดีขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากพฤติกรรมที่เขาว่าคิดน้อยหรือทำอะไรที่แบบว่ายึดแต่ความสุขของเขา มันก็เลยแบบว่า พอเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปมันทำให้เขาว่าเริ่มมีความคิดที่อยากจะทำตัวให้ดีขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าแบบว่าทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นกิจลักษณะมากขึ้นไหมหลังจากที่มันมันเปลี่ยนไปอ่ะ อืม ดูดูมีความคิด ขึ้นมาค่ะ ดูมีความแบบอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้คนคนนี้เป็น feel แบบกุ้มกิ่ม เป็น feel แบบนาเรินาลอย เป็น feel แบบสนุกสนาน บางทีก่อนอันนี้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่คิดจะผูกมัดอะไรกับใครเลยก็ได้นะ อืม แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนเขาเริ่มที่อยากจะ เอ่อ เริ่มที่อยากจะเป็นคนดีขึ้นหรือ หรือทำอะไรให้มันดีขึ้นสักอย่างหนึ่งของเขาอะนะ อืม แล้วไงวะ อืม ไหนดูสิเอ่อสถานการณ์ความรักของชาว ธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วงของเดือนพฤศจิกายน หกเจ็ด เป็นไงนะคะมา Six of Pentacles หกเหรียญ อุ้ย ขอโทษนะ ถ้ามันจะเลอะบางทีก็แบบกินข้าวเยอะไง Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า คุณก็จะบอกว่า กูยังไม่ได้ยินอะไรเลยสามมึงก็ร้อนตัวก็ ก็เรียบร้อยไปแล้ว <laughs> Six of Swords หกดาบ Nine of Wands เก้าไม้เท้า อ๋อ The Wheel of Fortune เหรอ อืม โอเคค่ะสำหรับ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน หกเจ็ด เนี่ยไอ้สว่า อืม บางทีคุณอาจจะได้รับการกระเตื้องอะไรบางอย่างจากคนคนหนึ่งอยู่ หรือว่า ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนคุณจะเป็นฟีลแบบ ดู fierce ดูออกงานสังคม ดูเป็น <laughs> ดูเป็นคนที่มีความ แพรวพราวอะไรบางอย่าง หรือมันเป็นไปได้ที่ว่าชาวธาตุลมเองคุณ จากที่คุณเก็บตัวมานาน จากที่คุณแบบไม่แสดงออกไม่รู้สึกไม่อะไรไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นน่ะ มันกลับกลายเป็นช่วงเดือนเนี้ย มันเหมือนคุณ มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะ เพื่อแบบ พอสถานการณ์มันดีขึ้นนะมันเหมือนคุณเริ่มเข้าที่เข้าทาง แล้วก็เริ่ม เริ่มโชว์เสน่ห์ของเรา เริ่ม หรือเริ่มมีเสน่ห์มากขึ้นด้วย แล้วก็มันมีการวนเวียนกลับมาอะไรของใครสักคนหนึ่งที่เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรา หรือว่าเขาเริ่มเห็นเสน่ห์อะไรในตัวเรา แล้วมันจะมีการแบบ เข้าหา หรือคุณจะได้รับการปรนนิบัติตอบแทน และเพราะเขาเห็นความ ความสวยความหล่อความโดดเด่นอะไรของคุณขึ้นมา อืม แต่ แต่ประเด็นคือบางทีชาวธาตุลมเองอะ คุณเองอาจจะไม่ใช่ฟีลที่แบบว่า เข้ามาแล้วไปต่อ เข้ามาแล้วแบบ เออ ง่ายๆ เอาเลย เดี๋ยวตอบแทนคืนหรืออะไรเงี้ย คือคุณจะเป็นฟีลแบบ คุณจะดูหยั่งเชิง คุณจะดูไม่ค่อยไว้ใจกับ กับคนที่เข้ามา เพราะว่าที่ผ่านมาคุณน่าจะ เป็นคนที่ เก็บหรือคิดอะไรมา มาเยอะอยู่พอสมควรจะทำให้คุณกลายร่างเป็น เป็นอีกแบบหนึ่ง หรือเป็นคนที่ดูมั่นใจหรือเซฟ ในตัวเองอะ อืม อืม ๆ แต่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก แต่สถานการณ์ต่างๆ มันเหมือนประมาณว่าตัวเราเองอะค่ะ มันมีการ move ตัวเองออกมาจากสถานการณ์ที่แบบ จากที่เคยเงียบเคยนิ่ง เราเปลี่ยนแปลงเป็นในแบบที่สนุกสนานขึ้น เปิดเผยมากขึ้น หรืออะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าการที่จะเปิดใจอะไรให้ใครคุณก็ไม่ง่ายขนาดนั้นใน ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน คุณค่อนข้างจะระแวงระวัง แล้วก็ protect ตัวเองอยู่ด้วย อืม มีเสน่ห์แต่ก็ protect ตัวเองอยู่ แล้วมันก็มีโอกาสที่มีคนวนกลับมาแบบว่าเคลื่อนไหวหรือ move ตัวเองมาเพื่อมา take care คุณด้วยอีกทีหนึ่งแต่คุณก็ไม่ได้แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะแบบว่าเข้าใจเชื่อใจหรืออะไรอย่างนั้น เห็นดูสิ สถานการณ์ความรักของคนที่เอาธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงอาหารในช่วงเดือนพฤศจิกายนหกเจ็ดเป็นไง Six of Wands นะคะหกไม้เท้า Seven of Cups เจ็ดถ้วยค่ะ The Devil Two of Swords สองดาบ อืม Six of Swords หกดาบนะคะ โอเค เอ่อ สำหรับคนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงอะค่ะในช่วง เดือนพฤศจิกายน เนี่ยสถานการณ์ความรักของเขาไอ้สมองว่า เขาดูพยายามทำอะไรสักอย่างกับเรานะคือคือก่อนหน้านี้อาจจะมีความคิดเยอะในการที่จะแบบว่า ทำยังไงดีกับคุณ แต่ว่าการที่เขา จะไม่รู้สึกรู้สากับคุณมันก็ไม่ใช่อุ๊ยอีนี่มันกระโดนเปล่าวะสติกเกอร์กูหายไปไหนหมด แป๊บหนึ่งได้ปะ ขออนุญาตปิดสโมจิมีก่อนนะคะก็คือมันจะเป็น feel แบบ เหมือนตัวเขาเองอะนะคะมันมีความว้าวุ่นอะไรกับเราหรือเขายังไม่สามารถที่จะตัดความรู้สึกอะไรกับเราได้แต่ประเด็นคือเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะต้องทำยังไงเพื่อให้เราอะโอเคมากขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้บางทีคุณอาจจะ นิ่งกับเขาไปเลยหรือแบบอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญหรือสนใจอะไรกับพฤติกรรมของเขาแต่ว่าอย่างที่บอกพอตอนนี้เรากลายเป็นสาวแซ่บหนุ่มแซ่บอะไรแล้วเนี่ยเขาเริ่มมีความแบบเหมือนจะครอบครองหรืออยากจะมีเราอยู่แต่ประเด็นคือเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงเพื่อให้จะชนะใจเราหรือทำยังไงเพื่อให้เราพอใจและเปิดโอกาสอะไรให้กับเขาใหม่อีก ซึ่งประเด็นนะตรงเนี้ยค่ะมันก็ มันก็มีการเชื่อมกันอยู่พอสมควรคือคุณก็ได้รับการเคลื่อนไหวจากใครสักคนหนึ่งส่วนตัวคนคนนี้ก็มีการเคลื่อนที่เคลื่อนทางในการที่จะทำอะไรสักอย่างกับคุณเพื่อให้มีการเอาชนะใจคุณใหม่หรือบางทีสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเหมือน ถ้าถ้าไม่ใช่เขาอะติดคุณขนาดนั้นก็จะเป็นฟีลประมาณว่าจากก่อนหน้าเนี้ยบางทีสถานการณ์มันมีความ toxic อะไรกันบางอย่างหรือว่ามันเหมือนเป็น feel แบบตัวเลือกตัวใจหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าก่อนหน้านี้อาจจะเลือกไม่ได้แต่สมมติว่าเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้มันมีการตัดสินใจหรือว่าเขาเล็งไว้แล้วว่าเขาว่าเขาจะเอาถ้วยไหนไปให้กับคุณหลังจากที่ก่อนหน้านี้มันดูแบบเอ๊ะเอายังไงดีกับคุณเอาไม่เอาเลือกไม่เลือกคุณแต่ดูแล้ว เดือนนี้ดูเขาจะเอาคุณอยู่ค่ะอืม ให้ดูสิไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม โอ้ Six of Swords หกดาบ เอ่อ Six of Wands หกไม้เท้า เอ่อ Eight of Wands แปดไม้เท้า Following your heart Cupid Shadow to love Meditation bring answer Be happy chance แล้วก็ Don't worry เอาจริงไหมล่ะ มันก็ มันเหมือนผ่านผ่านพ้นไปนะสำหรับชาวธาตุลมคือที่ผ่านมาไอ้ช่วงที่คุณพยายาม ทำอะไรเพื่อเขา มันกลับกลายเป็นว่าเขานิ่งใช่ไหม แต่พอตอนเนี้ย มันเหมือนเรามีการเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรบางอย่าง เรามีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เรามีการแบบให้เกียรติเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้ว มีความเก่งกาจอะไรบางอย่าง มันทำให้คนคนนี้หันมามองเรานะ ไอ้สักก็รู้สึกว่าสถานการณ์ที่ผ่านมามันมันมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรขนาดนั้นหรอก แต่มันเป็นการพิสูจน์อะไรอย่างหนึ่งกับคนคนนี้ในเรื่องของความรู้สึกของเขาด้วยว่า เออจริงๆแล้วเขารู้สึกไงกับเรา คุณจะได้รับการเคลื่อนไหวหรือการ เข้าหาอะไรของใครสักคนหนึ่งที่เขาจะทำตามความรู้สึกของตัวเขาเองแล้ว หรือบางทีตัวคุณเองด้วยค่ะ ด้วยระยะเวลาที่ผ่านมา หลังจากที่เราออกมาจากตรงเนี้ย มันก็จะมีการที่แบบ เอ้ย เราลองคิดดูซิว่าแบบสถานการณ์ตรงนี้ meditation bring answer เราลอง นั่งสมาธิเพื่อหาคำตอบให้กับตัวเองซิว่าสรุปแล้วมันควรจะทำยังไงดี เราควรออกมาจากคนคนนี้หรือเราควรทำตามอารมณ์ความรู้สึก ตามหัวใจของตัวเราเองไหมอะไรเงี้ย คือไพ่แนะนำให้ทำตามหัวใจตัวเองนะ เพราะว่าบางทีสถานการณ์อะก่อนหน้านี้มันดูแย่ก็จริงนะ แต่รู้สึกว่าชัยชนะต่างๆอะ มันมาถึงคุณแล้วนะ เพราะมันถึงช่วงจังหวะเวลาโอกาสที่คิวปิดอะจะจะช่วยเหลือคุณแล้วสถานการณ์ของคุณกับเขาอะ มันมีโอกาสที่จะพัฒนาอะไรกันได้มากขึ้น เนื่องจากมันมีการรับรู้ถึงความรักแท้ที่มีให้แก่กัน มันมีการเปิดเผยในเรื่องของความรู้สึกที่มันมากขึ้น คือสายก็รู้สึกว่าไอ้ที่มันยากก่อนหน้าเนี้ย ที่คุณรู้สึกว่ามันยากกับเขานะ ไอ้สายแค่รู้สึกว่าอาจจะเป็นที่ตัวเขาเองอะ ยากที่เขาไม่เปิดใจ ยากที่เขายังไม่คิดจะผูกมัดกับใคร มันเลยยากไปซะทั้งหมด แต่ตอนเนี้ย มันเหมือนแบบเขาเริ่มมองเห็นเรา เขาเริ่มมีความอยากจะมีเราอะ พออยากจะมีเราปุ๊บเนี่ย มันจะมีการแบบ เหมือนเราได้รับการ feedback จากอีกฝั่งหนึ่งแล้วแบบเออ มันจะมีการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่อะไรโดยที่ไม่ใช่เราพยายามอยู่เพียงฝ่ายเดียว Be happy chance เกิดขึ้นแสดงว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่มันจะสร้างความสุขให้กับคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยกับคนคนเนี้ย ไอ้สามองว่าอย่าเพิ่งหยุดเลย เพราะว่าคุณกับเขามีเกณฑ์เป็นรักแท้หรือว่ามีความสัมพันธ์ที่แบบว่าพัฒนาอะไรกันได้ แล้วชัยชนะที่คุณพยายามมาโดยตลอดคิวปิดก็ส่งเสริมมาอีก นั่นแปลว่าเขา support คุณอยู่ เขากำลังหยิบยื่นชัยชนะให้กับคุณแล้วไง ก็ลองดู แล้วบางทีอ่ะไอ้การที่แบบนั่งสมาธิหรืออะไรต่างๆเพื่อหาคำตอบเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ตัวคุณคนเดียวก็ได้นะที่ทำแบบเนี้ย มันมันเป็นตัวเขาเองด้วยที่แบบพยายามแบบ ที่เขาเลือกที่จะพายเรือมาเนี่ยเขาทำตามความรู้สึกแล้วนะอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยมันก็ ถือว่า ถือว่าดีนะ ถือว่าดีดีเลยกับกับผลลัพธ์ที่ผ่านมา อืม มันอาจจะยากที่เขาไม่เปิดใจไง แต่ตอนนี้พอเปิดปุ๊บมัน มันเป็นอะไรที่แบบผึบพับผึบพับอะไรมันมันดู มันดูไปได้อีกนะ ดูความจากเขาถึงคุณดิ คุณเป็นได้แค่เพื่อนกับคนที่คุณตกหลุมรักไม่ได้หรอก อืม ฉันอาจจะอยู่ไกลแต่ไม่เคยทิ้งคุณไปไหนแน่นอน ความห่างไกลมีเหตุผลที่จะทำให้เรารักกันมากขึ้น <sighs> เนี่ยอ่านก็อ่านผิดความห่างไกลทำให้เรามีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น โอเค ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้เลยนะ แล้วก็ฉันเกลียดที่ฉันยังคงเฝ้าหวัง ก่อนหน้านี้ ไอ้สาเชื่อเลยว่าอีตัวคนที่คุณคุยอ่ะเขาดูไม่ได้คาดหวัง เขาดูไม่ได้คิดจะผูกมัดอะไร แต่สามองว่า เขาน่าจะเขาน่าจะรู้ความรู้สึกตัวเองแหละเขาอยากจะบอกว่าคุณน่ะเป็นได้แค่เพื่อนคนที่คุณตกหลุมรักไม่ได้หรอก ประเด็นก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ ก่อนหน้านี้พูดคุยกันน่ะอาจจะมาในสื่อสังคมอะไรเดียวกัน หรือว่าวางสถานะแบบเอ๊ะเป็นเพื่อนอะไรกันแต่ก่อนนั้นเราอาจจะพยายามไงเพื่อที่จะชนะใจเขาแต่กลับกลับกลายเป็นว่าตัวเขาเองเนี่ยแหละ ก็จะเอ่อมีการตกหลุมรักอะไรเรา แล้วก็ไม่สามารถที่จะเป็นเพื่อนอะไรเราได้นะบ้าบอ แล้วเขาบอกว่าเขาอาจจะอยู่ไกลนะ แต่ไม่เคยทิ้งคุณไปไหนแน่นอน บางทีคนเนี้ยค่ะ อาจจะอยู่ไกลจากคุณค่ะ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือมีระยะทางในเรื่องของการเดินทางมาเจอกันเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ แต่เขาไม่เคยทิ้งคุณไปไหนแน่นอนนะ แล้วความห่างไกลตรงเนี้ยทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีเหตุผลที่จะรักกันมากขึ้น ก็แสดงว่าต่อให้ไกลแค่ไหนแต่ใจเรายังรู้สึกกันอยู่นั่นแปลว่านี่ไงนี่คือบทพิสูจน์ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเรายังอยากมีกันและกันอยู่วะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฉันน่ะก็หยุดมองหน้าเธอไม่ได้นะไงก็บอกแล้วมาหลงเสน่ห์คุณเดี๋ยวเขาก็จะมาหลงชอบคุณจะมารู้สึกอะไรกับคุณจะดูพยายามทำอะไรเพื่อคุณเพราะคุณเป็น เป็นคนที่เขาแบบรู้สึกดีแล้วอะแล้วแบบอยากจะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ให้คุณเห็นเขาคุณโอเคกับเขาแล้วอืมแล้วเขาก็เกลียดนะที่ยังคงเฝ้าหวังอืมประเด็นคืออย่างที่บอกค่ะ ตัวคุณเองอะคุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากมีแรงดึงดูดอะไรมากนะคะแต่ในเดือนนี้คุณไม่ใช่คนง่ายคุณไม่ใช่คนที่แบบว่าเอะอะเอาเลยแต่คุณจะเป็นฟีลประมาณว่าค่อนข้างจะมีเรามีความระแวงมีกำแพงและ protect ความรู้สึกตัวเองอยู่พอสมควรแต่เขาก็เกลียดเหมือนกันที่เขายังคงเฝ้าหวังว่าแบบเออจะได้คุยกับคุณดีๆหรือว่าจะทำให้คุณถูกใจจะจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไปกันได้ต่ออะไรเงี้ยก็ถือว่าน่ารักดีนะคะราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวธาตุลม Scorpio พิจิกและธาตุลมเมถุนตุลกุม Mercury เมถุนยูเรนัสราศีกุมภ์ Libra ราศีตุลจูปิเตอร์ธนูโอเคเมถุนตุลกุมภ์พิจิกธนูอือฮึก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงฝากตามช่องนี้ไปเรื่อยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งก้องเป็นกำลังใจให้สาด้วยใครที่ซื้อ Super Thanks ให้สาสาขอบคุณมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย